นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคิมให้คุณคิมแนะนำตัวก่อน
ครีมนะคะ จากบริษัท Worth Entertainment ค่ะ
สวัสดีครับผมแสงเหนือนะครับ
สวัสดีครับผมฟลุ๊คภูสิทธิ์นะครับ
เย่
ถามคุณคิมก่อนว่าวันนี้งาน casting เป็นยังไงบ้างคะ
โหเกิน expectations มาก ๆ ค่ะ ตอนแรกเราไม่คิดว่าจะทะลักเกือบแบบ ตอนนี้ก็ beyond 200 ไปแล้ว ปิด register ตั้งแต่บ่ายโมง ก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทุกคนที่แบบให้ความสนใจขนาดนี้แบบ และแน่นอนว่าเรามีอะไรอีกหลายรอบหลายอย่างมาก ๆ ที่จะได้ทำร่วมกันแน่นอนค่ะ
ยังไงบ้างเด็กๆที่มาแบบ cast ในวันนี้แบบ
ลดมากแบบเรื่องไม่ถูกน้องๆ คือแบบ
เยอะมันมีเขามีกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นความทั้งส่วยทั้งหล่อแล้วแบบ
จริง ใช
character หลาย character มากมายมากเลยครับเดี๋ยวยังไงก็คง
จริงเลยแบบ
ฝากให้ทีมบทกับทีม casting เลือกดีกว่า
อืม
เรียกได้ว่าแต่วันนี้ก็แบบว่ามีที่โดนใจทางผู้จัดเรียบร้อยแล้ว
มีบ้างไหมก็มีบ้างอยู่แล้วค่ะ เป็นปกติเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราก็มีอีกรอบหนึ่งที่จะไปดู deep มากกว่านี้ อันนี้มันแค่เหมือน introduction กันอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อ่า
อ่ะต้องพูดก่อนคือตอนนี้เวิร์ก็ทำมาก้าวมาในการทำซีรีส์เรียกแด๊ดสิธารเป็นยังไงบ้างกับการได้เลือกมาคู่นี้มาร่วมงานกัน
นะครับไม่เยอะมาก
โหต้องบอกเลยว่าเคมีคู่นี้เขาฟินกันอยู่แล้วอ่ะเลิศที่สุดเลยก็ต้องขอบคุณ Make Some Noise ด้วยที่ว่ามีน้องสองคนนี้แบบเป็น head project มาอะไรอย่างงี้
โอเค
เย่
โอ
ขอบคุณแล้วกันขอบคุณที่ร่วมลงทุนมาด้วยกันดีกว่าเราเติบโตมาด้วยกันนะฮะ
้ ใช่ใช่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกกดดันหรืออะไรเลย เพราะว่ามั่นใจว่าน้องสองคนนี้เอาอยู่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทางนี้ทางนั้นก็มีน้องๆที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในซีรีส์อีก ค่ะ
อ่ะทั้งคู่เป็นยังไงวันนี้แบบว่ามาดู casting
ถ้าความรู้สึกเหนือตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นการ cast ที่ค่อนข้างใหญ่คนสมัครก็เยอะทั้งเป็นรอบออนไลน์แล้วก็ walk in ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนแบบ เรากำลังจะได้เขาเรียกนักแสดงท่านใหม่อีกประมาณ4ท่านเข้ามาร่วมแบบร่วมแก๊งร่วมกวนของไร่ภูแสงดาวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแต่ว่าก็ตื่นเต้นที่สุดเลยคือสัมภาษณ์สื่อตอนนี้อยู่ครับผมเป็นเขาเรียกว่า official อย่างเป็นทางการครั้งแรกของซีรีส์เรื่องเรียกแด๊ดสิธารนี้ยังไงก็แบบเป็นกำลังใจให้พวกเราทางนักแสดงตอนนี้หลัก2คนครับผมเดี๋ยวรออีก4คนแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับผม
อืม ใช่
อ่ะพี่ฟุกยังไงคะ
รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปในวัยเด็กๆ
เออ
เพราะว่าผมมาเคยมา cast เหมือนกันแล้วเข้าใจความรู้สึกของคน cast ว่าโอเคทุกคนเตรียมตัวมาแบบดีมากๆแล้วก็ตั้งใจมากๆแล้วก็มีความคาดหวังในการแบบได้เล่นได้ร่วมงานกับซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันครับก็อยากให้ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าสู้ๆนะครับต่อให้จะได้หรือว่าไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันครับ
ย้อนที่คุณคิดแสดงว่าอย่างนี้แบบแพนของการบวงสรวงเปิดกล้องก็มาแล้ว
ใกล้แล้วค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยก็อีกไม่อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอาจจะ
หลักแบบ
หลักอาทิตย์หลักอาทิตย์
ไม่ถึง อุ๊ย
เราจะ spoil แล้วเลย
8 อาทิตย์ <laughs> 8อาทิตย์
อันนี้เราเชื่อได้จริงๆ
ไม่ได้เลย
เชื่อได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวรู้คำตอบเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
กล้องนี้ เออใช่
ใช่
แล้วเราคิดแผนออกอากาศยังไง
มีในใจบ้างแล้วแล้วมีคุยบ้างแล้วค่ะ
อืม
ใช่ ต้องเป็นปีหน้าอยู่แล้วเนอะ
อืม
แล้วเรื่องนี้มันมาจากนวนิยายใช่ไหมคะทำไมถึงเป็นเรื่องนี้แล้วแบบเราจะได้เห็นตรงตามนิยายแค่ไหน
ถ้าเป็นถามเรื่องของนิยายใช่ไหมครับก็มาจากพี่นามปากกาชื่อว่า CEO ครับผมอะไรเงี้ยทางซีรีส์เขาเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกของเขาที่เขาเขียนนิยายด้วยครับผมแล้วก็เป็นในการของคุยกันว่าพี่สไปายอยากได้เรื่องไหนมอบโจทย์ให้ไปแล้วก็ทางสถาพรบุ๊กอะไรเงี้ยครับผมเขาก็มอบเรื่องนี้มาให้แล้วก็
อืม
แต่ว่าถ้าถามว่าเหมือนมากน้อยแค่ไหนก็เป็นการของพัฒนารูปแบบบทละกันครับผมให้มันเข้ากับความเป็นมนุษย์มากขึ้นให้เข้ากับรูปแบบของการเป็น่ซีรีส์มากกว่าครับผมแต่ว่าก็ยังจะเคารพต้นฉบับแล้วก็เพราะว่า
อืมใช
ทางตัวนิยายแล้วก็ตัวพี่นักเขียนอะไรเงี้ยเขาก็มีแฟนคลับเป็นของตัวเองแล้วก็มีแฟนนิยายอะไรเงี้ยเราก็จะเคารพให้ได้มากที่สุดครับผม
อ่า ใช่
อืม
แล้วในฝั่งของคุณคิวล่ะคะในเรื่องของการถ่ายทำใดๆอ่ะเราจะแบบว่าอ้างอิงแค่ไหนมันแบบมันจะมีความโรแมนติกมีความอะไร
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกว่าต้องอ้างอิงจากตามนวนิยายอยู่แล้วแต่ทางนี้ทางนั้นนะคะเราได้ไปถ่ายที่เชียงรายจากไร่ชาก็อย่างที่บอกว่าก็จะมีความฟินในระดับว่ามีภาพสวยงามไปด้วยเพราะว่านักแสดงที่
ใช่
ครับ
ทำให้เรื่องราวและภาพมันดูฟินยิ่งขึ้นและแน่นอนว่า increase แบบว่าของประเทศเราด้วยเหมือนกันเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเพราะว่าต่างชาติก็จะได้เห็นซีรีส์เราเนาะ
ใช่แล้วก็จะเป็นแบบว่าแบบเป็นจังหวัด
ใช่ก็จะได้แบบ
ท่องเที่ยวรอง
ท่องเที่ยวใช่ก็เลยรู้สึกว่าจะ
ใช่
increase แบบเศรษฐกิจของบ้านเราในทางใดทางหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะ
ครับผม
เฮ้ยต่อเก่งนะเนี่ย
เชื่อใจได้ครับผู้กำกับเขาตั้งใจมาก
นี่ ใช
ใช่ใช่
่
ๆได้มีการคุยกับทางคุณไลท์แล้วก็หลายๆคนอย่างเงี้ยครับในการเขียนบทอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีการอิงกับนิยายแน่ๆแต่ว่าอาจจะมีการ
ค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าแบบรุ่นใหม่ไฟแรงทุกคน
ใช
ใช่ใช่
่ใช่ใช่
แล้วคนที่มา cast นี้ตรงในนิยายแบบเป๊ะๆไหมคะ
อุ้ยมันก็คงไม่เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องพวกนี้มันแบบ
อุ้ย มัน grooming กันได
มัน grooming กันได
้ แล้วก็อีกอย่างคือเอาพูดเอาตรงๆเอาว่าก็ว่านะครับ
้
สามคนนี้ไม่มีใครเข้าห้อง cast เลยเพราะว่าให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีม cast ดีกว่าครับผมเพราะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมองภาพรวมนักลงทุนอะไรเงี้ยครับผมส่วนเราก็เป็น นักแสดงหลักแล้วก็รอดูดีกว่าว่าเขาจะเลือกใครมาเล่นกับเราแล้วเราก็ต้องทำงานให้ได้มากที่สุดแหละครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เออ
คาดหวังอยู่นะครับ
เอ๊ะ
เพราะว่าตอนบ่ายๆก็จะมีการเขาเรียกว่าลงบท
ใช
ใช่ค่ะ
่
ใช่กับผู้ที่ถูกเลือกครับผมไงก็
ก็ต้องขอแรงทั้งสองท่านด้วยเช่นกัน
อ๋อยินดีเลยครับผม
เต็มที่
เต็มที่ครับเหนือบอกเต็มที่มากวันนี้นอนเต็มอิ่ม
ใช่ครับนอนเต็มอิ่มมากหน้า5
แล้วตัวเองล่ะ
รอบครับผมสู้ตาย
ใช่
แล้วไม่พูดถึงตัวเองเหรอว่าพร้อมไหม
ผมก็พร้อมมากเลยครับวันนี้
ครับ
ใช่
เชิญชวนแฟนๆติดตามรอติดตามหน่อยค่ะว่าจะมีความพิเศษอะไรที่จะได้เห็นในซีรีส์เรื่องนี้
ใช่อย่างแรกเลยครับคือในส่วนของทางผู้กำกับทางคนเขียนแล้วก็ทางทีมงานทุกๆท่านเนี่ยเต็มที่ในการทำงานเบื้องหลังอยู่แล้วแล้วก็เราสองคนนะครับในฐานะนักแสดงหลักตอนนี้ก็ ขอให้เชื่อมั่นกับพวกเราแล้วกันครับว่าพวกเราจะพยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผมใช่ ไงก็ฝากติดตามซีรีส์ด้วยนะครับ
ครับผมก็พี่ฟุกก็น่าจะพูดรวมๆไปหมดแล้วยังไงเหนือก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทาง World Entertainment แล้วก็ Make Some Noise แล้วก็นักแสดงหลักทั้ง
อืม
4 คน แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมเขียนบทพี่ไรท์เองหรือผู้จัดเองพี่สไปนะครับผมยังไงก็ เราใหม่กันมากๆเราใหม่กันมากๆเลยยังไงก็อยากได้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผมให้กันได้นะฮะต้องการครับฝากด้วยครับ
ได้ครับ เอาด้วยครับ
ก็อย่างที่บอกอะค่ะน้องๆ mention มาแล้วว่าฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ด้วย แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราร่วมมือแบบกับทีมชั้นดี แน่นอนมันมี Make Some Noise คุณ Spike มีผู้กำกับคือคุณ Rice แล้วก็วาบิซาบิก็ทำ production ให้เราอีกอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆ
อ่าใช่ใช่
น่าจะ secure ระดับหนึ่งเนาะก็เลยอยากฝากว่า
ครับ แปลว่าอะไร
เอ้า <laughs> อะไร
กำลังถามว่า
ก็
มั่นใจ
secure อ๋อ
secure
มั่นใจ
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 โอเคโอเค
ก็เลยแบบ
ลงมือทำเราทำได้
เออใช่เรามือทำได้ก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้และน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ทีมงานเต็มที่มากๆค่ะ
แล้วโปรเจกต์อื่นของ คุณซีมีอะไรอีกไหมคะอยากจะแบบ
อ๋อ แล้วฝากด้วยค่ะ นอกจากเรียกแด๊ดสิธารที่เรามีน้องสองคนนี้สุดหล่อของเราเป็นตัวหลักแล้ว หลังจากนี้ World Entertainment ก็จะมีอะไรอีกมากมายออกมาในปีหน้าเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องอื่น หรือว่าอีกวงการอื่นอาจจะไป run วงการอื่นๆก็ได้ อาจจะเห็นน้องๆทำอะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่แค่การแสดง
โอ
อะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันค่ะ
้
ได้
ประมาณนี้
เย่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นเลยขอบ
ขอบคุณครับ